สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับปรึกษาปัญหากฎหมายโทรตามหมายเลขโทรศัพท์ตามที่ปรากฏเลยนะครับหรือจะสอบถามทางไลน์ทางเฟซทาง YouTube ก็ย่อมทำได้นะครับส่งภาพถ่ายส่งเอกสารส่งหลักฐานกันมาได้นะครับจะอยู่ต่างประเทศนะครับอยู่ในประเทศไทยดูตอนเช้าดูตอนมืดดูกลางวันดูย้อนหลังเข้าไปใน YouTube ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธนะครับ ก็วันนี้ก็มาถึงตอนที่ 87 นะครับ ก่อนจะถึงตอนที่ 87 เนี่ยใครที่สนใจดูข้อกฎหมายหรือ คำถามที่ทนายได้เคยตอบ แฟนคลับ ทางบ้านไว้นะครับก็ลองเข้าไปดูใน Facebook หรือใน YouTube ก็ได้นะครับ ก็ตอนที่ 87 เนี่ยทนายจะมาพูดในเรื่องของค่าทดแทนค่าเสียหายกรณีที่ภรรยาถูกทำร้ายร่างกายจากสามีนะครับ หลายท่านที่ได้ดูคลิปวิดีโอของทนายวีรยุทธนะครับ ในตอนครั้งก่อนเนี่ยในหลายๆตอนเนี่ยทนายวีรยุทธก็จะพูดในเรื่องของกรณีที่ภรรยาเนี่ยฟ้องค่าเสียหายจากชู้หรือค่าทดแทนจากชู้เนี่ยมันทำได้นะครับแต่จะขอให้ สามีและชู้เนี่ยเลิกมีความสัมพันธ์ทำนองชู้สาวแก่กันเนี่ยทำไม่ได้นะครับเพราะกฎหมายไม่เปิดช่องให้กระทำนะครับ เพราะกฎหมายเนี่ยให้เรียกเพียงค่าเสียหายนะครับกรณีนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายภรรยาเรียกค่าเสียหายจากชู้ ฟ้องชู้เป็นคดีเดียวก็ทำได้หรือภรรยาจะฟ้องทั้งชู้และสามีนะครับให้รับผิดในเรื่องของค่าเสียหายก็ย่อมทำได้นะครับและฟ้องหย่าด้วยก็ทำได้นะครับในคดีเดียวกันนะครับไม่ต้องแยกฟ้อง ประเด็นในวันนี้ก็คือจะพูดในเรื่องของ กรณีที่ภรรยาเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายนะครับและจะเรียกค่าเสียหายหรือค่าทดแทนตามกฎหมายคำกฎหมายเนี่ยเขาใช้คำว่าค่าทดแทน คำตามสามัญธรรมดาเขาเรียกว่าค่าเสียหายเนี่ย เขามีหลักเกณฑ์อย่างไรเรียกได้ไหมคำตอบก็คือเรียกได้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในมาตรา 1524 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เขาวางหลักว่าอะไรเขาบอกว่าถ้าเหตุแห่งการหย่าตามมาตรา 1516 วงเล็บ 3 ก็คือกรณีทำร้ายร่างกายหรือหมิ่นประมาทนะครับ หรือวงเล็บ 4 ก็คือจำคุกละทิ้งร้างเกิน 1 ปีนะครับหรือสมัครใจแยกกันอยู่เกิน 3 ปีหรือวงเล็บ 6 นะครับกระทำการอันเป็นปรปักษ์ต่อการเป็นสามีภรรยากันอย่างร้ายแรงนะครับเกิดขึ้นนะครับเพราะฝ่ายผู้ต้องรับผิดชอบก่อให้เกิดขึ้นโดยมุ่งประสงค์ให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่อาจทนได้จึงต้องฟ้องหย่าอีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์ได้รับค่าทดแทนจากฝ่ายที่ต้องรับผิดนั้นนะครับกรณีนี้ตามมาตรา 1524 หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าตามมาตรา 1524 นั้นให้สิทธิแก่ฝ่ายภรรยาซึ่งถูกทำร้ายร่างกายหรือหมิ่นประมาทอย่างร้ายแรงด้วยถ้อยคำที่ ไม่สมควรนะครับหรือนะครับในมาตรา 1516 เขาบอกวงเล็บ 3 เขาบอกว่าถูกเหยียดหยามบุพการีหรือทรมานร่างกายหรือจิตใจนะครับกรณีถ้าเป็นการร้ายแรงเนี่ยก็สามารถที่จะเรียกค่าทดแทนจากฝ่ายสามีได้นะครับอย่างเช่นนะครับกรณีภรรยาเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายจนกระดูกหักนะครับหรือดั้งหักโดนต่อยจนดั้งหักอย่างนี้นะครับหรือนะครับ กรณีที่ภรรยาเนี่ย ถูกสามีทำร้ายจนต้องไปเย็บหลายเข็มอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกรณีที่ภรรยาเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับอันตรายนะครับ ก็ถือว่าเข้าหลักเกณฑ์นะครับ ของ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1524 ซึ่งให้สิทธิภรรยาที่จะเรียกค่าเสียหายจากสามี คือกฎหมายก็ใช้คำว่าฝ่ายผู้ต้องรับผิดชอบ ก่อขึ้นโดยมุ่งประสงค์ให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่อาจทนได้นะครับ ฝ่ายผู้ต้องรับผิดชอบเนี่ยในความหมายของกฎหมายเนี่ยก็อาจจะเป็นฝ่ายสามีนะครับ ซึ่งเป็นฝ่ายที่ทำร้ายร่างกายเราหรือนะครับเป็นฝ่ายชู้ก็อาจจะเป็นได้นะครับ เพราะว่ากฎหมายเขาใช้คำกว้างๆคือฝ่ายผู้ต้องรับผิดชอบโดย ก่อให้เกิดมุ่งประสงค์ให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่อาจทนได้นะครับ คำว่าไม่อาจทนได้ในที่นี้หมายถึงว่าอะไร เช่น กรณีทำร้ายร่างกายนะครับ แล้วก็มีการด่าให้ภรรยาออกจากบ้านทำร้ายร่างกาย หัวล้างข้างแตกนะครับ กระดูกหักนะครับ ภรรยาก็ไม่อาจจะทนอยู่ในบ้านหลังนั้นได้นะครับ ภรรยาจึงมีสิทธิที่จะฟ้องเรียกค่าทดแทนจากฝ่ายสามีนะครับ อย่างเช่นค่าทดแทนตรงนี้ก็อาจจะคำนวณจากการที่ภรรยาเนี่ยจะต้องไปเช่าบ้านอยู่ภายนอกนะครับ ซึ่งถูกสามีไล่ต้องไปเช่าเสียค่าเช่าเป็นรายเดือนและต้องเลี้ยงลูกนะครับ เดิมเนี่ยได้ค่าอุปการะเลี้ยงดูจากฝ่ายสามีหรือจากการงานที่ ฝ่ายภรรยาเคยทำอยู่นั่น พอออกจากบ้านมาก็ไม่มี เงินนะครับ และก็ต้องไปเช่าบ้านนะครับ อยู่ข้างนอกอย่างนี้นะครับ ฝ่ายภรรยาก็สามารถที่จะมีสิทธิที่จะฟ้องเรียกค่าทดแทนจากฝ่ายสามี ซึ่งเป็นฝ่ายที่ก่อให้เกิดขึ้นโดยมุ่งประสงค์ให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่อาจทนได้ตามความหมายในมาตรา 1524 นั่นเองนะครับ ก็จบหลักกฎหมายในเรื่อง นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สรุปก็คือกรณีที่ภรรยานะครับเป็นฝ่ายถูกทำร้ายร่างกายนะครับ และหรือสมัครใจแยกกันอยู่เกิน 3 ปี และไม่ใช่ความผิดของภรรยา หรือถูกละทิ้งร้างหรือจำคุก สามีถูกจำคุกเกิน 1 ปี เช่นข้อหายาเสพติดอย่างนี้นะครับ ตัวฝ่ายหรือกระทำการปฏิปักษ์นะครับให้ภรรยาได้รับความเดือดร้อนเกินสมควร เช่น ไม่อาจทนได้ที่จะต้องมาอยู่ถูกด่าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือต้องถูกร่วมประเวณีทุกวันก็คือเป็นการกระทำอันปฏิปักษ์กรณีเช่นนี้นะครับ ภรรยาเนี่ยก็มีสิทธิที่จะเรียกค่าเสียหายจาก สามีนะครับ เพราะเหตุนะครับ สามีเป็นผู้ก่อให้เกิดขึ้นจงไม่อาจทนได้เป็นค่าเสียหายนะครับ ค่าเสียหายจะกำหนดอย่างไรก็ไปดูในคลิปก่อนได้ แต่อาจจะ 100,000 200,000 300,000 นะครับ ถ้าฟ้อง 1 ล้านศาลอาจจะให้500,000ถ้าฟ้อง 300,000 ศาลอาจจะให้ 200,000 แล้วก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าการเรียกค่าเสียหายเนี่ยเป็นดุลพินิจของศาลนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้รับชมวิดีโอใหม่ในข้างหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ